ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Xbox Thailand นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเกมของ Octopath Traveler นะครับผม Champion of the Continent ซี โอ ที ซี นั่นเอง สัปดาห์นี้ตู้ใหม่เข้ามานะครับผม สาม ตัวละครเลย โหดมาก ก็จะเป็น Travel of the Memory สองตัวคือ sazantos นะครับผม ในที่สุดก็มา แล้วก็ signa นะครับผม อ่า แล้วก็อีกตัวละครตัวหนึ่งก็คือโอเชตหรือโอเชเต้นะครับผม ซึ่ง อ่า เป็นตัวละครจากภาคสองนะครับผม อ่า sazantos กับ signa ใช้หินแรกนะครับผม หินแรกร่วมกันนะ ใช้หินแรกร่วมกันแต่ว่าตัวละครแยกตู้นะ โอเค ถ้าเราจะกดเราจะกด เราจะกด signa นะ ผมกดเพจร้อยไปแล้วนะ จ่ายไปร้อยแล้ว แต่ว่าได้โจชัวมา <laughs> ตอนนั้นลืมลืมอัด กดอัดไม่ติด อ่ารอบนี้เดี๋ยวใช้หินใช้เพชร ใช้เพชรสะสมนะ อ่า ใช้เพชรสะสมมีอยู่ แปดพันหกร้อย จะลองดูนะว่าจะไปได้สักเท่าไหร่ คืออยากจะ เอ หนึ่ง อ่า อยากจะ เอ ศูนย์ ยู สิบ ครับ อ่า โลแรกไปนะ หนึ่ง
何でも早いのが一番だよ。みんなのために。
สอง สาม สี่
私は
ห้า หก เจ็ด แปด
素敵な旦那様、より美しく、や、どんなやつも料理してやろう。
เก้า สิบ อ่ะ ชุดแรกผ่านไปยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อ่ะ ไปกันต่อนะ เสียงไม่ค่อยดีนะ เป็นหวัด โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ มาแต่วันเลยไหมเนี่ย
私の出番ね。
ฮ่า ไม่ใช่นะ เป็นคอโดน่านะ
私こそ最高の仕立て屋よ。
ยังไม่มีเหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร
素敵な旦那様はいるか。患者を守るのも
สอง
伝承会。
สาม
すごい進化になって。
สี่ ห้า หก
私でよければ素敵な旦那様。伝承会。
เจ็ด แปด
弱き者の
เก้า อ้าว สิบแล้วเหรอ โอเค คอโดน่าก็โอเคนะ เพราะว่ายังไม่ได้นะ เป็นตัวใหม่ โอเค ไป
へえ、あんた、人生の主役は自分自身。私は仕立て屋の軽
ก็แหกคอโดน่ามาก็โอเคนะ ถือว่าตัวละครที่ยังไม่มี โอเคไป สเต็ปต่อไป อ่า หนึ่ง
どんな奴も料理して。
สอง สาม สี่ ห้า
いいところに通りかかってくれたね。
โอ้โหโมลู โมลู ผม ผมเอได้แล้ววะ ลืมแล้วเหมือนกัน
私の力が
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูโมลูกันแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ โมลู โมลู โอ้ หายไปสามแล้ว โอเค ไปกดต่อนะ
みんなのために。
หนึ่ง
神様の祈りよ。
สอง สาม สี่
素敵な旦那。
ห้า
したく
อ่า อีเลโลนา นี่ เท่ากับสี่โลนี่มัน มีตัวห้าดาวออกมา สามรอบเลยนะ โห
私の仕事はただ立派な学者に。
ถือว่ารอบเนี้ยไม่เกลือแต่ว่าก็ ยังไม่มา
俺は
โอ้ พอทักปุ๊บไม่ให้อะไรเลยทีนี้ แม่ อ่า มาเถอะ มาเถอะ
力が必要。
สอง สาม
弱き者を助けるの。
สี่
私でよければ。
ฮะ
私は私の役割を果たすだけ。
เอลิซา ทำไม แหกใจร้ายอย่างเงี้ย
ラマス商会へよ。伝承からより美しく。
คือ โอ้โห นี่กะเอาเต็มเลยใช่ป่ะ หายละเจ็ดแล้วว่ะ
ゆすりたい相手がいれば
อ่าสต
ちょっとお手伝いします。
ีท คือ
魔物
ได้เยอะนะ
探り。
แต่ได้ไม่ตรงตัวที่ต้องการ
私の力が
โอ้
早く一人前の踊り。困っている人は聖火の教え、そうい。
一人前になってやる。俺は。
โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยว สตีทเหรอ เออ เดี๋ยวเราไปทบทวนดีกว่า เมื่อกี้ได้ เอเลโลนามา เอเลโลนาผม ไง อเล็กซี่ไปแล้วอะ แต่ยูสิบก็คงจะอะไรอยู่เนาะ แล้วก็ เอลิซาผมว่าผมก็ เอลิซา อ่า เอลิซาผมก็ เอ สี่ แล้วไง อืม แต่สตีทนี่น่าจะยังนะ อ่า สตีท อ่ะ เอ สอง ไปเลยละกัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยมากด ไม่เป็นไร เออ มัน เอ สี่ ไปเกือบหมดแล้วอะ โอ้ ผมเงียบเลย กดสคริปต์ดีกว่า ขี้เกียจลุ้นละ นั่นไง <laughs> เออ ก็เอาแล้วนะ สิบ มีดวงแหกแต่แหก แหกไม่ตรงที่ต้องการ
素敵な旦那様がいるか。
俺はガルツ貴族団の名を。
อืม
君も僕のファンかい？貴族に憧れる。ガルツ貴族団の名を。君の話を聞かせてくれ。
私でよければ。
ได้
買い物。
มีหวัง มีหวังเต็มการันตีแน่เลย โอ้
困っている人は、
君の話を聞かせ。
大商人への道が私を待っているのよ。
ฮ่า โน่น่า เนี่ยมันแหกเยอะนะ
私はコニー。より美しく、よりちょ。
おお。
さて、いい。早く一人前の踊り。かっこいい貴族。
แหกเยอะมาก สิบเอ็ดแล้ว
素敵な旦那様、聖火の教え。もっと、
โอ้ย หายใจไม่ออกเป็นหวัด
私の力が必要。
โอ้ แหกเยอะแต่ว่า
アレツ貴族団の名を。
มันดันเป็นตัวละครที่
私はコニ
เอ สี่ ไปเยอะแล้วไง
ー。いい観客になって。さて、いい。
อืม จะเอากันให้สุดซอยจริงๆเหรอครับท่าน เดี๋ยวสิ โอ้
すごい進化。
สคริปต์เลยเนาะ นั่นไง ไม่มีอะไรเลย สุดซอยแน่นอนแหละ <laughs> อีกสองสเต็ปสุดซอย โอ้โห ใจร้ายมาก
より美しく。
อืม สอง สาม
伝承から
สี่
私の力がかっこいい貴族。
ห้า หก
貴族に憧れる。
เจ็ด
弱き者を助け、より美しく。私の仕事はか
แปด เก้า สิบ สุดซอยเลยครับ ร้อยห้าสิบเมตร โอ้โห สุดซอยเลย สิบห้าโล อืม
貴族に憧れる。アレツ貴族団の名を。
私の力が
俺は。
いつか必ず。
หยาบ หยาบมาก
立派な聖火騎士になる。
งานหยาบจริงๆ
いつか。
俺は。
คือจะด่าว่าเกลือก็ไม่ได้นะ
だって人
เพราะแหกเยอะ แต่ว่ามันเป็นแหกตัวละครที่ เอ สี่ ไปเยอะแล้ว อืม จบเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปแลกแล้วกันครับ อ่า ทำไปเร็ว เมื่อกี้ โนนา เมอร์เชน อ่ะ โนนาก็ยังดีนะ โนนายังไม่ เอ สี่ เนาะ อืม ระดับดีอยู่เนาะ อืม โอ้โห สุดซอยเลยครับ เฮ้อ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะ เดี๋ยวผมไปแลกหินเอา อ๋อ อันนี้ดีกว่า กด sazantos เล่นๆสักรอบดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวกดร้อยฟรี sazantos ครับ ไม่ใช่ร้อยฟรีเลย ร้อยจ่ายเงิน
立派な聖火騎士になる。
หนึ่ง
聖火の教え。
สอง สาม
困っている人は
สี่
魔物の気配を
ห้า
いつか必ず
หก
早く一人前
เจ็ด
新しい知識。
แปด
俺は
เก้า แย่
魔物の気配を探り。
จบ โอเคครับผม ไม่ครับ ไม่ ไม่ เอ้า เลยมาสิบเลยทีนี้ เออ ยิงน่าไปกดสะท้อนตรงนู้น อ่า โอเค และนี่ก็ อ๋อ มีรอบนี้มีแลกเวทรันซีดด้วยนะ ใช้หนึ่งร้อย แต่ผมว่าไม่คุ้มอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปแลก signa เอานะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ